ตอนนี้นะครับก็มีดราม่าเกี่ยวกับน้องกามินนะหลายเรื่องเลยนั่นก็คือเรื่องของเอเจนต์อะไรก่อนต่างๆนานาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับรู้เนาะก็คือเอเจนต์เนี่ยมาเปิดที่ไทยตัวเขาก็ไม่ได้รับรู้แค่สนิทกับผู้บริหาร อันดับที่2ก็คือว่าแอบมีแฟนอยู่ที่นู่นหรือเปล่าคนที่เขาคุยด้วยนะครับมีแค่2คนก็คือพ่อกับพี่ชาย มีแฟนไหมท้องไหมต่างๆนานานะครับก็ แฟนคลับของเขาที่ออกมาให้ข้อมูลนะก็บอกว่าให้ย้อนกลับไปฟังข้อที่แล้วก็คือว่าเขาคุยแค่พ่อกับพี่ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทองเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องแต่งเรื่องเล่าต่างๆในส่วนของว่ากลับไปซื้อรถสปอร์ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังบอกว่าเขายังใช้รถมือสองอยู่แล้วก็งานอดิเรกของเขาหรือสิ่งที่เขาชื่นชอบจริงก็คือการขับรถเล่นนั่นแหละอยู่ที่เกาหลี ประมาณนี้ อันนี้แฟนคลับเขาออกมา voice เสียง หลายคนก็บอกว่าอยากจะให้กามินออกมาชี้แจงแถลงไขเองในเรื่องดังกล่าวดราม่าที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องรอน้องเขา แต่อันนี้แฟนคลับเขาอัดเสียงมา นี่ก็มาสรุปให้ฟังประมาณนี้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นว่าทางคุณแนทเขาก็เปิดเผยแหละว่าอาจจะไม่ได้คุยกับน้องเนี่ย ประมาณ2สัปดาห์แล้ว มันก็เลยเกิดประเด็นดราม่าดังกล่าวเกิดขึ้นเนอะว่าเอ้ย มันมีการแบบคบกันหวังผลประโยชน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าต่างๆนานาก็เป็นวิเคราะห์วิจารณ์กัน เกิดขึ้นได้นะก็เดี๋ยวรอเขาออกมาแถลงการอีกทีนะจ๊ะ